ที่หอประชุมอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์พลตรีฉลองชัยชัยคำรองแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมคณะลงพื้นที่สังเกตการการตรวจเลือกทหารกองเกินข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2561 ในพื้นที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีพันเอกชูศักดิ์สงวนบุญญพงศ์รองผู้บังคับการมณฑลทหารบกที่ 36 ปลัดอำเภอเขาค้อและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมสังเกตการสำหรับการตรวจเลือกทหารกองเกินข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2561 วันนี้คณะกรรมการได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและโปร่งใสโดยคัดเลือกผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีขนาดร่างกายตามที่ราชการกำหนดไม่มีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหารโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยท่ามกลางพ่อแม่ญาติพี่น้องที่เข้ามาร่วมให้กำลังใจอย่างคับคั่งสำหรับในพื้นที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์มี 7 ตำบลมีผู้เข้ารับการตรวจเลือกทั้งสิ้น102 คนซึ่งการตรวจเลือกครั้งนี้ทางกระทรวงกลาโหมยังได้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดผู้เข้ารับการตรวจเลือกทุกคนหากตรวจพบสารเสพติดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะดำเนินการนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาหากเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นทหารกองประจำการทางกองทัพก็จะเป็นผู้ดำเนินการบำบัด